นะ อ่ะดูอีกดวงหนึ่งก็ได้ค่ะ เอาโลภะมูลจิตดวงที่สอง ดวงที่สองนะเอาดวงที่สามเลยค่ะมันจะได้มีความต่าง โลภะมูลจิตดวงที่สาม ดูตามนะ อัญญสมานะมาหมดไหมทีนี้ดูเจตสิกประกอบกับจิตดวงนี้นะ ดูเจตสิกเจตสิกอยู่ด้านขวามือของพวกเรานะกลุ่มเจตสิกแล้วดวงจิตก็อยู่ด้านซ้ายนะคะดูคู่กันแต่ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องดูตามหนังสือด้วย นะ อันนี้ป้าต้อยไม่ใช่อย่างนี้อันนี้ป้าต้อยดูนี่นี่อันนี้นะเจตสิกอยู่ฝั่งนี้อันนี้จิตนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ โลภะมูลจิตดวงที่สาม โลภะมูลจิตดวงที่สามอยู่ไหน นะ ดวงที่สามหนึ่งสองสามดวงนี้ป้าต้อยเออดวงนั้นแหละนะ มีตัวเลขอยู่ในนั้นเท่าไหร่นะคะ สิบเก้านะมีสิบเก้า สิบเก้าเท่ากันกับตะกี้ใช่ไหมคะแต่เรามาดูกันว่าสิบเก้านี้เนี่ย นะมันมีอะไรบ้าง อัญญะมาทั้งหมดสิบสามได้ไหมมาได้หมดเลยเพราะจิตดวงนี้เป็นโสมนัสนะคะอย่าลืม แถวบนทั้งหมดเป็นโสมนัสจำได้ไหมคะที่เราท่องกัน โสมนัสสะสหคตัง ทิฏฐิ อันนี้มันเป็นทิฏฐิคตะวิปยุตตังนะ อันนี้ตัวนี้เป็นทิฏฐิคตะวิปยุตตังเป็นอสังขาริกัง จำบาลีชุดนี้ได้ไหมคะ ถ้าถ้าท่องบาลีตามตาม ดวงจิตเลยก็คือตั้งแต่ดวงแรกนะโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกัง ดวงที่สองโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังสสังขาริกัง ดวงที่สามโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะวิปยุตตังอสังขาริกังจำได้ไหมฮะดวงที่สี่โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะวิปยุตตังสสังขาริกังนะจำได้ละจำได้ละ ทีนี้เรากำลังพูดถึงดวงที่สามนี่แหละนะดวงที่สามมันทิฏฐิคตะวิปยุตใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะดูว่าในส่วนของทิฏฐิคตะวิปยุตเนี่ย อัญญะเนี่ยเขามากี่ดวงอย่างนี้นะเขาเป็นโสมนัสใช่ไหมคะ ดูนะมีผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการเข้าได้หมดเลยนะคะสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ด และปกิณกะเจตสิกหกก็คือวิตกวิจารอธิโมกวิริยะปีติฉันทะเข้าได้หมดเลยเพราะฉะนั้นอัญญะสิบสามเนี่ยจะไปอยู่ในจิตดวงนี้ได้หมดเลยนะคะ นะและหลังจากนั้นไปดูว่าอกุศลเจตสิกสิบสี่ มีอะไรเข้าได้บ้าง โมจตุกะเจตสิกสี่ได้หมดเลยนะฮะคือโมหะอหิริกะอโนตปะอุทธัจจะ นะมาสี่ได้หมดเลยทีนี้มาดูโลติกะสามเข้าได้กี่ดวง โลภะมาแน่นอนถูกไหมฮะเพราะจิตดวงนี้เป็นโลภะมูลจิตจะต้องมีโลภะเจตสิกเข้าหนึ่งละ ทิฏฐิมาไม่ได้นะคะต้องเป็นมานะแล้วนะ
ทิฏฐิวิปปะ
ต้องเป็นมานะเพราะว่าทิฏฐิคตะวิปยุตตังต้องไม่มีทิฏฐิจิตดวงนี้ต้องไม่มีทิฏฐิเจตสิก จำได้ไหมฮะ เดี๋ยวนะบางท่าน ไปได้แล้วอีกอีกบางท่านยังไปไม่ได้ดูบนกระดานนะคะ อ่า โลภะดวงที่หนึ่ง มีเจเข้าประกอบสิบเก้าดวงนะ ในสิบเก้านี้มี อัญญสมานะเจตสิกสิบสามมาได้ละ อกุเจมาเท่าไหร่เดี๋ยวดูนะ มีสัพพะจิตตะสาธารณะเจตสิกเจ็ดได้หมดเลยปกิณกะ เจตสิกหกก็เข้าได้ไอ้นั้นอัญญะสิบสามมาได้หมดเลย ในจิตดวงนี้นะโลภะดวงที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มีอกุเจอกุเจก็คือโมหะ อหิริกะ อโนตตปะ อุทธัจจะ อันนี้คือโมจตุกะสี่ ถูกไหมฮะอันนี้โมจตุกะสี่ ทีนี้มาตรงโล โลติกะสามก็คือโลภะ ทิฏฐิ แล้วก็มานะ เราดูว่าตัวไหนเข้าได้ มีตัวนี้นะ นี่กับนี่อันนี้ยังมาไม่ได้ มานะมาไม่ได้นะเพราะว่าดวงที่หนึ่งเนี่ยยังไม่มีมานะตามบาลีก็คือทิฏฐิคตสัมปยุตตจิตใช่ไหมฮะ โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตสัมปยุตตังต้องมีทิฏฐิเข้าร่วมกับโลภะ ดวงที่หนึ่งนี่นะ มานะไม่มา แล้วก็มีอะไรอีกฮะ โทจะใช่ไหมฮะโทจะสี่มาได้ไหม ในเมื่อโลภะกับโทสะมันอยู่ได้ด้วยกันได้ไหมฮะ ได้ไหมได้ไหม ในขณะคุณลุงในขณะที่โลภะเกิดโทสะเกิดในขณะนั้นเลยได้ไหมไม่ได้ โทจตุกะมาไม่ได้ นะทีนี้ถีทุกะสอง ถีนะกับมิทะ ดวงนี้ ไม่ถูกชักชวนเพราะนั้นถีนมิทะมันอยู่ในส่วนของการถูกชักชวน ถีนมิทะนะชวนด้วยอาหารชวนด้วยอากาศ นะแล้วก็ชวนด้วยหลายๆอย่างนะมันต้องถูกชวนนี่ถีนมิทะดวงนี้มันเป็นอสังขาริกใช่ไหมคะ อ่าอสังขาริกไอ้นั้นถีนมิทะมาไม่ได้ถีทุกะสองมาไม่ได้วิจิกิจฉา มาแค่หนึ่งดวงสุดท้ายก็คืออกุศลจิตดวงเดียวเอง เพราะนั้นโลภะข้างบน วิจิกิจฉา มาไม่ได้นะคะ โลภะมูลจิตดวงที่หนึ่ง มีเจตสิกที่เข้าได้ก็คือสิบสามใช่ไหมคะสิบสาม อัญญะสิบสามก็คือเจ็ดนี้แล้วก็มีอะไรอีกคะ โมจตุกะสี่ มีโลภะ
อ๋อ
โลภะหนึ่งค่ะแล้วก็มีทิฏฐิอีกหนึ่งแค่นี้เองนอกนั้นมาไม่ได้ค่ะอัญญะนี่สิบสามตรงนี้นะคะ สิบสาม สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ครบ วิธีหาหาอย่างนี้ค่ะ ตั้งก่อนตั้งก่อนว่าเอ๊บาลีบาลีเนี่ย บอกว่ายังไงนี่เราเอาตามบาลีนะแต่ถ้าดวงที่สาม นะดวงที่สาม เจ สิบเก้าเหมือนกัน สิบเก้าดวงที่หนึ่งก็สิบเก้า ดวงที่สามก็สิบเก้า สิบเก้าเนี้ยเราต้องมาดูตรงนี้ว่าอะไรมามั่ง นะ มีอะไรมาได้มั่งฮะ
อัญญะ
อัญญาสิบสาม มาได้ละสิบสาม นี่ค่ะ โมจตุกะสี่มาได้ไหมฮะ สี่ โลภะมาแน่นอนเพราะว่ายังเป็นโลภะใช่ไหมคะจิตยังเป็นโลภะอยู่ ทิฏฐิมาได้ไหม มันมันชื่อว่าทิฏฐิวิปยุตใช่ไหมเพราะนั้นทิฏฐิมาไม่ได้ มานะมาได้ไหมฮะมานะมาได้ นี่ เห็นไหมมานะมาได้เพราะเพราะชื่อเขาบอกว่าทิฏฐิวิปใช่ไหมไม่มีทิฏฐิแต่ถ้าทิฏฐิสัมมีทิฏฐิ อ่า
ไม่มีทิฏฐิมานะเลยมา
ถ้าถ้ามีทิฏฐิมานะไม่มาสองสองอย่างนี้เขาจะมาด้วยกันไม่ได้
ไม่ไม่มาด้วยกันเพราะนั้นถ้าไม่มีทิฏฐิมานะมา
อ่าไม่มาด้วยกัน คือสองอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะสองอย่างนี้เราต้องแยกกันว่าเขาจะมากับโลภะตอนไหนนะคะอันไหนจะมากับโลภะ ต้องแบ่งแยกกันเพราะว่าทิฏฐิเนี่ยมากับโลภะได้สี่ดวง มานะก็มากับโลภะได้สี่ดวงเข้าใจใช่ไหมคะเอออย่างเงี้ยนะ <laughs> ได้แล้วนะคะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยค่ะอย่างนี้วิธีการหา
เอาเอา
เอาอีกดวงหนึ่งเอาดวงไหนฮะ
ดวงที่สี่
โลโลภะมูลจิตดวงที่สี่นะ โลภะมูลจิตดวงที่สี่ดวงที่สี่มีเจประกอบเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบเอ็ดไหมฮะยี่สิบเอ็ด บาลีดวงที่สี่นี้ว่าไงนะคะโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะวิปยุตตังสะสังขาริกัง ถูกไหมคะ นะอย่าลืมนะสะสังขารนะ อ่ายี่สิบเอ็ดอัญญามาสิบสามนะคะ สิบสามไหมยังสิบสามอยู่นะ โมจตุกะ สี่โลภะมาแน่นอนเพราะยังเป็นโลภะถูกไหมคะ โลภะหนึ่ง อะไรมาอีกทิฏฐิหรือมานะ มานะเพราะว่าเป็นทิฏฐิวิปใช่ไหมอ่ามานะ หนึ่ง เป็นสสังขาริกอะไรมาสสังขาริก โทจตุ